ใครได้ดูโหนกระแสบ้าง ผมสั่งกันแดดแล้วโอเคใครได้ดูโหนกระแสบ้าง รู้สึกยังไงกับบอสพอล ไปกดตะกร้าเร็วเอ้ยไม่มีตะกร้า ใครได้ดูโหนกระแสบ้างผมดูจนปวดหัวเลย final วันที่ยี่สิบห้าครับ ร้องไห้ช่ำๆนะฮะ theicon การแสดง ขำอ่ะเออ บ้าบอกคอแตก ปวดหัวมาก ดูแล้วเลอะเทอะ ดูแล้วเวียนหัว ขออนุญาตติดตะกร้า อ๋อถ้าไม่ติดจะโดน TikTok ดุ เราจะได้คุยกันนานๆทุกคน คิดเห็นยังไง คิดเห็นอย่างไร คิดเห็นอย่างไร คิดเห็นอย่างไรอ่ะไปกันแดดกันก่อน สองร้อยยังคงอยู่ได้สองกล่องทุกคน สองร้อยได้สองกล่องขอบคุณครับขออนุญาตตั้งไว้ ไปกดให้กำลังใจฮะ เหนื่อยแทนพี่หนุ่ม เออ พอเป็นคนฉลาดมาก พอเป็นคนฉลาดมากและแสดงเก่ง เอาเป็นว่าผมว่าการที่เขามาทำแบบเนี้ย จากหนักอ่ะ มันจะไม่เป็นเบา จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้น จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้นเพราะไม่รู้สมรู้สาอะไรเลย ทำเหมือนสำนึกมีร้องไห้ นะฮะทำเหมือนสำนึกเห็นอกเห็นใจผู้เสียหาย แต่ เส้นเรื่องวิธีการ ไม่สำนึก สำหรับผมนะไม่สำนึก ไม่สำนึก ไม่สำนึกครับ ไม่สำนึกเลยอันนี้จริงๆพัทยาแดดแรงแล้วก็ฝนตกไปซื้อกันแดดคนละชุดไป สองร้อยบาทช่วยๆกัน กัน TikTok หาย ไม่สำนึกเลย คำพูดที่ติดปาก คือ พี่หนุ่มหมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจพี่หนุ่มหมายถึงอะไรโอ้โห พีระมิดยังไม่รู้อีกนะ พีระมิดยังไม่รู้อีกนะว่าหมายถึงอะไรอ่ะ เออการตลาด เครือข่ายอ่ะเวลาเขาสอนเขาก็สอนแท่งพีระมิดทั้งนั้นแหละแม่ แอปแอสุดๆแอปที่สุด สุดเลยอ่ะอย่างมั่น อย่างยั่ว อย่างแปลก อันนี้แปลกจริงนะต้องยอมรับว่าแปลกมาก แปลกมาก แปลกสุด อุ้ยเอาตะกร้าออกก่อนดีกว่าไหมเราจะได้คุยกันแรงๆได้ นะฮะ สรุปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรนะ จะเยียวยายังไงก็ไม่รู้ จะตั้งศูนย์ตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตั้งที่ไหนก็ไม่รู้ จะทำยังไงก็ไม่รู้ได้แต่ อารัมภบท ว่าจะเยียวยา อย่าใช้คำว่าเยียวยาแค่เยียวยาก็ผิดแล้วถ้าผมถาม คุณจะไปเยียวยาอะไรเขา คุณต้องใช้คำว่าชดใช้ การเยียวยา เปรียบเสมือนว่า เป็นผู้ให้ นะ เช่นรัฐบาลเยียวยา อ่า เกษตรกร ที่ยางตกต่ำ อ่าให้ สามารถที่จะให้กู้โดยปราศจากดอกเบี้ยเขาเรียกเยียวยา แต่คุณน่ะต้องเรียกชดใช้ ศัพท์ก็ผิด ทุกคนไปกดกันแดดกันก่อนยังไงคุณก็ได้ใช้แดดประเทศไทยใช้รัวๆไป สองหลอดสองร้อย หลอดละร้อยคุณต้องใช้คำว่าชดใช้จะมาเยียวยงเยียวยาอะไร อุ้ย จะมาเยียวยาอะไรเอาเงินเข้าไปยังมาบอกเยียวยาเขาอีกโอ้ย แปลกมนุษย์ แปลกมนุษย์แล้วเป็นคนที่พูดจาแบบ ไปเรื่อยเปื่อยอะ ดาราพูดอย่างนี้ พยายามดิ้นนะเออดิ้นไปเรื่อยดาราพูดก็บอกว่า รู้ว่าหนุ่มพยายามจะจี้ว่าเขาพูดเองหรือให้ให้เขาพูดก็กำกวมก็ตรงนี้แบบขอร้องเขาบ้างอะไรก็ โอ้ย เบื่อ มันไม่พลิ้วนะมันไม่พลิ้ว เรียกว่ามันอเนจอนาถดีกว่าเออมันอเนจอนาถผมบอกเลยมันอเนจอนาถ มันอเนจอนาถ มันอเนจอนาถคุณน่ะทำให้เขาเดือดร้อนคุณน่ะจะต้องไป ชดใช้ รับผิดชอบ คุณจะไปเยียวยาอะไรเขา คุณจะไปเยียวยาอะไรเขา แล้วรับผิดชอบยังไงก็ไม่บอก เอ ไอ อาร์ ก็วนไปที่ ก็ คิดว่าต้องรับผิดชอบรับผิดชอบยังไง พูดมาเด้คนมีของแล้วขายไม่ได้ขนไปหน้าบริษัทคุณจะรับซื้อคืน ในราคาที่เขาซื้อไป กล้าไหมล่ะ มีแต่นามธรรมรูปธรรมไม่มีคุยไปทำไมคนแบบนี้ คุยไปเรื่อยเปื่อย อะไรที่น่าฟันธงยังไม่ฟันธงเลย เทวดงเทวดาอะไร โอ้ย พูดถึงเทวดาหมายถึงเทวดาจริงๆโอ้จะเป็นบ้าตาย โอ้ย <coughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ เขา หมายถึงอย่างอื่นเขาหมายถึงมนุษย์เออเขาหมายถึงมนุษย์ เขาหมายถึงมนุษย์ น่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ ผมว่าปล่อยให้ ปล่อยให้ ตำรวจกฎหมายจัดการดีที่สุด อันภูวนาถบอก theicon ผิดอะไรพูดจริงๆเหรอ ถ้าพูดจริงๆผมผิดหวังมากเลยนะ ยังไม่รู้อีกว่าคนเดือดร้อนทั้งหมดนี่มันผิดอะไร ผิดอะไร ผิด ผิดอะไรหรือต้องรอให้ครอบครัวตัวเองไม่มีจะกินก่อนถึงจะรู้ว่าความผิดคืออะไรเพ้อเจ้อ ยังไม่รู้อีกว่าผิดอะไร ขายสินค้าหรือหาตัวแทนก็ไม่ได้ผิดแต่ วางรอบกับดักชวนคนมาเรียน จาก เก้าพันแปดร้อย เหลือ เก้าสิบแปด บาท แล้วเมื่อได้ Database มีโอกาสได้พูดคุยจึงจะชักชวนไปลงทุนซื้อของ เนี่ยเขาเรียกว่าผิดวัตถุประสงค์ เข้าข่ายหลอกลวงเออ <coughs> ที่บอกไม่ผิดเพราะว่าอะไรทำ ที่ไม่ที่ไม่ผิดเพราะว่าเขาทำอยู่ในช่องเดียวกันหรือเปล่าเขาทำรายการอยู่ Workpoint หรือเปล่า เห็นทำรายการทอล์กอยู่แถวนั้นนี่ มันผิดดูยังไงก็ผิดสำหรับผมนะแต่ตำรวจจะให้ผิดไม่ผิดไม่รู้ข้อหนึ่ง ผิดด้วยวิธีการผิดที่โฆษณาชวนเชื่อ ผิดที่โฆษณาเกินจริง อ่าผิดที่ชักชวนมาเรื่องหนึ่งเพื่อเป็นกุศโลบายแล้วลากมา ซื้อของในจำนวนเยอะเพื่อลงทุน อันเนี้ยผิด ยังไงก็ผิด เออ คนละวัตถุประสงค์กันเรียนก็คือเรียนไง ทำไมรับสมัครคนขายก็รับสมัครคนขายก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย วัตถุประสงค์ กับวิธีการมันผิดยังไงมันก็ผิด เออ ผิด สำหรับผมคือผิด ยังไม่รู้ว่าผิดยังไงตายแล้ว ถ้าไม่ ถ้าไม่ผิดนะ ตั๊กก็คงไม่ผิดอ่ะเออ ยังโอ้โหไม่รู้จะพูดว่าไงวะ สังคมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ อ่ะใครมีเส้นอะไรก็รีบวิ่งกันแล้วกัน ตอนนี้ได้ข่าวว่าเส้นวิ่งกันตลบอบอวนหอมหวนไปหมด <coughs> เอาเลยใครแน่กว่าใครใครใหญ่กว่าใครไปช่วยกันเลย ไปช่วยกันให้เต็มที่ ใครอ่ะ ตัวแม่เนกกี้คือใครไม่รู้จัก คือใคร ทุกคนไป ขายของมันต้องขายสินค้าอย่างเช่นเนี่ยอ่ะกันแดดสองหลอดแค่สองร้อยหลอดละร้อย เป็นเซรั่มกันแดด ไม่ได้เป็นครีมกันแดดผมก็จะพูดครีมมันจะอุดตันเป็นสิวไขมันสิวเซียนสิวหัวดำและกลายเป็นสิวอักเสบ แล้วมันจะมันมันจะลอยอันนี้เป็นเซรั่ม เนื้อเบาบาง และใส่ โบท็อกจากสเปนหรือเปปไทด์แปดให้มันตึงบำรุงไปด้วย บี สาม จากสวิตให้มันสว่างให้มัน bright สองหลอดแค่สองร้อยบาท เนี่ยเราก็คุยอย่างเงี้ยเราก็คุยแบบนี้ เราก็คุยแบบนี้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็คุยขายของไปดิ อ่ะแต่ถ้าอยากให้ใครมาช่วยขายสามารถดึงตะกร้า เอ็ม จี ไอ ไปช่วยกันขายได้นะครับไม่ต้องลงทุนขายแล้วเราให้คอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ผมแพ็คสินค้าเองผมส่งเองผมรับผิดชอบเอง นะฮะ ไม่ต้องซื้อของ เนี่ย มันก็ว่ากันไปแบบตรงๆถ้าคุณอยากจะรับสมัครตัวแทนอ่ะใครมีเงินมาลงทุนถ้าซื้อ สิบชิ้นราคานี้ซื้อร้อยชิ้นราคานี้มีใครสนใจมาลงทุนเลยส่วนใครจะซื้อกินก็ราคานี้ก็จบจบไปแค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบเปิดโรงเรียนสอนออนไลน์อันดับหนึ่งและ message ที่ส่งออกคือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอน อันดับหนึ่งกันทุกคนไปหมดเลยไม่ว่าจะบอสไหนเป็นบอสไหนโดยเฉพาะบอสพอลนี่เป็น ผู้อำนวยการเลยเป็นครูใหญ่ มันมันคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณต้องการไงนึกออกปะมันคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณต้องการ มันจึงรู้สึกว่าการกระทำกับวัตถุประสงค์มันผิดก่อให้เกิดความเสียหาย เออ เวลาที่คุณจะทำอะไรคุณก็ประกาศแจ้งไปเลยสิต่อสาธารณะ theicon รับสมัครตัวแทนจำหน่าย มีอยู่ทั้งหมดสามเลเวล สองพันห้าร้อย เรียกว่าอะไร สี่หมื่นเก้าพัน เรียกว่าอะไร สองแสนห้าพัน เรียกว่าอะไรใครสนใจติดต่อที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ชัดเจนไปก็จบ ทำไมจะต้องขุดหลุมพรางหลอกคนให้เดินไปทางนั้น แล้วค่อยไปดักกลางทาง หว่านล้อมจนเขาหลง เนี่ยมันผิด ทุกคนไปอุดหนุนกันหน่อยไป เพราะตะกร้าผมเป็นตะกร้า commercial ซื้อกันแดดไปคนละสองหลอดร้อยบาทโคตรถูกเลยไป สำหรับผมยังไงก็ผิด เออ ขอบคุณมากน้องบราวคือโอเค เมียกันเมียกันเมียกันเขาเป็น เขาเป็นแม่ทีมนี่ใช่ไหม ส่วนหนึ่งของแม่ทีม <coughs> บอสแต่ละคนควรโดนหมดแหละ คุณไปดูรายการทีวีที่ที่ทอล์กอ่ะผมยังไม่รู้นะประวัติที่มาทอล์กกันนะจริงหรือเท็จนะ ผมบอกเลย ถ้าจะเอาบอสเบอร์รองๆเนี่ย ไปตรวจสอบอ่ะต้องตรวจสอบประวัติเขาจริงๆอย่างเช่นสมมุติบอสสวยลำบากยากเย็นแสนเข็นขายหมูปิ้งตามตลาดนู่นนี่นั่น ถ้ามันไม่ปรากฏว่าเป็นจริงน่ะก็คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แค่นี้ก็ตายจบไปแล้ว เออ อย่างอันบอกว่าไม่รู้ว่า theicon ผิดอะไร ผิดอย่างแรกเลยเอาไว้แบบโง่ๆเลยนะ <coughs> โปรโมทว่าหมอ โปรโมทว่าหมอทั้งๆที่ไม่ใช่หมอ อันนี้ก็เอาความผิดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จบละขึ้นศาลไหนอุ้ม บริษัทเวลาเรียก ตัวคุณพอลเองก็เรียกบุคคลนี้ว่าหมอ เออ เวลาที่เรียกขึ้นเวที มันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะ จะทำไปโดยพลั้งเผลอจะทำไปโดยที่แบบเขาเรียกกัน เราไม่ผิดหรอกตรงนั้นอะ แต่สุดท้ายอะ ถ้าเราไปเปิดมาตรา คอมพิวเตอร์ขึ้นมา ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ผิด คุณเป็นคนกล่าว เข้าสู่ระบบที่ผิดแค่นี้ก็ผิดแล้วถ้าถามว่าtheiconผิดตรงไหนมันผิดเยอะไปหมดอ่ะ เออ แค่บอกว่าหมอหมอเก่งหมออะไรเนี่ยหมออะไรเนี่ยเออไม่อยากจะจำชื่อเลยที่ผมทรงแปลกๆอ่ะ เออหมอเอก แค่นี้ก็ผิดแล้ว แค่นี้ก็ผิดจะมาบอกว่า ก็ไม่ได้เป็นแต่ว่าเรียกกัน จนชินอ่ะอันนี้ก็เรื่องของคุณแต่เวลากฎหมายเขาไม่ได้ดูอย่างนั้นเนี่ย เขาดูว่าคุณเอาอะไรเข้ามาในคอมพิวเตอร์ คุณเอาข้อความเท็จคุณก็โดน อาญา ก็แค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าจะบอกไม่ผิด อย่างนี้ยังไม่ผิดอีกเหรอเออ บอสพระโอ้ไม่อยากจะว่าพระเลย มันไม่ใช่ธุระอะไรเลยนั่นน่ะ ทุกคนไปกดกันแดดก่อนสองหลอดสองร้อยไปช่ำๆ สองหลอดสองร้อย ผมว่าเลิกคุยกับพวกเขาได้แล้วล่ะ ยังไงเขาก็ยันหลังชนฝาแบบนี้ละเขาก็จะมีแบบ เออ ที่พี่หนุ่มถามผมไม่เข้าใจ ที่พี่หนุ่มถามหมายถึงอะไรโอ้โห ชอบประโยคหนึ่งเขาพูดว่า นิสัยผมเป็นคนที่ไม่อยากทำไม่ชอบทำให้ใครเดือดร้อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห กล้าพูด กล้าพูด พอจะให้พูดถึงบุคคลที่ เสียงอยู่ในคลิปบอกไม่ยอมบอกเพราะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน นั่น ที่คนเร็วๆช่วยกันปกปิด ฮะที่คนดีเดือดร้อนเต็มไปหมดแล้วมานั่งบอกว่าไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อนมึงทำ มึงควรจะทำให้คนเนี่ยที่ทุเรศแต่เดือดร้อนถูกต้องแล้ว <coughs> นะไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อนดูชาวบ้านเดือดร้อนดิเออ ดาวไลน์สี่แสนกว่าคนเนี่ยเดือดร้อนไหมล่ะ อย่าไปโทษคนอื่นเลย อย่าทำเป็นดื้อตาใส เอออย่าทำเป็นดื้อตาใส จำไว้นะคนไทยจำเคส ไม่ว่าจากบริษัทไหนก็ตาม แล้วก็จำบุคคลพวกนี้ไว้ให้ดีมันไปทำอะไรเราก็ต้องออกห่างจากเขาให้ไกลที่สุด แต่ทุกคนไปกดกันแดดยังไงประเทศไทยร้อนมากร้อนสุดอยู่พัทยานี่ร้อนแล้วฝนตกน่ากลัวมาก ลดพิเศษสองหลอด เหลือเพียงแค่สองร้อยบาท เออเอาไป อันเนี้ยของถูกๆของดีๆไม่ใช่ระบบตัวทงตัวแทนทำเองดูแลเองรับผิดชอบเอง ใบจดแจ้งมี ของนำเข้าจากฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สเปน ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่ต้องเติมระหว่างวัน ไปคนละชุด สองหลอดสองหลอดสองร้อยบาท เพราะฉะนั้นผมว่า จริงๆรายการน่าจะจบไปได้ตั้งนานแล้ว พี่หนุ่มเขาก็พยายามจะพูดต่อพูดต่อเขาปิดประเด็นอยู่แล้วเขาไม่รู้ เขาไม่รู้หูเดือดร้อนกันขนาดนี้เขาก็รู้สึกเสียใจ เดี๋ยวเขาก็จะเยียวยาเหมือนเป็นผู้ให้เนาะเยียวยา ไม่ได้ไปล่องเรือครับเพราะว่าเหมือนจะไม่สบาย เหมือนเป็นผู้ให้ เหมือนเป็น เหมือนเป็นผู้ให้ แย่จังเลยอะ อย่าปล่อยให้คนยากคนจน คนที่รู้น้อยไม่เท่าทันคนต้องถูกรังแกนะครับ ช่วยกันนิดนึง ที่ผมพูดอยู่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามากมาย แต่ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ ผมไม่พูดก็ได้นะ ผมไม่พูดก็ได้ แต่ผมว่าเออมันก็เกินไปอ่ะ <coughs> ตัวเองร่ำรวยมหาศาลใส่นาฬิกาเรือนละยี่สิบล้านสิบกว่าล้านไม่รู้กี่สิบเรือน มีรถ โรลส์รอยมีรถทุกประเภท มีรถที่แพงที่สุด มีความบ้าระห่ำในความร่ำรวย ทุกคนรอบข้างก็รวยแบบนั้น แล้วคุณคิดว่าคุณไม่รู้ว่าคนเขาเดือดร้อน เงินที่จะมาถึงคุณใช้กันขนาดนั้นคือเงินคนทั้งล่างทั้งนั้นแหละ คุณไม่รู้เหรอ คุณไม่ได้ขายของได้กำไร คุณชวนคนมาซื้อของ พยายามบอกว่าชวนคนมาซื้อของ ไม่อย่าใช้คำว่าลงทุน เดี๋ยว การการไปซื้อของมาขายเขาไม่เรียกลงทุนเหรอ ผมก็งง มันจะอะไรกันนักกันหนา สมบัติสำนวนเป็นที่สุด ก็ไป เอะอะก็ชวนคนมาทำธุรกิจเห็นชัดๆ ไปดูรายการทีวีที่เขารับจ้างทอล์กเลย สรรเสริญแต่ความเก่ง ความมหัศจรรย์ แล้วสุดท้ายก็ชวนทุกคนมาเรียนกัน จะจับมือสอน แอดไลน์ได้เลย นะหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี่ไง ไปดูดิ เดี๋ยวสุดท้ายก็บอกเป็นความรับผิดชอบของโค้ชแต่ละคนไม่เกี่ยวกับบริษัทอีกใช่ไหมล่ะ เออ แต่ว่าทางการเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกทุกคน ไปไปเอากันแดดกันคนละสองหลอด วันนี้มีเวลาไม่นาน เอาไปยี่สิบชุดไป อุดหนุนกันหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับคนเนี่ย ถ้าเราคุยปั๊บเนี่ย เรารู้สไตล์การ การ การตอบ มีสองอย่างคือ หยุดคุยกับอย่างหนึ่งคือ ถามคำถามแบบไม้หน้าสามเลย ถามแบบฟันหัวแตกเลยอะ แบบถามแบบฟันหัวแตกเลย อ่ะเหลืออีกสิบแปดชุดเร็วทุกคน ไปอุดหนุนกันหน่อย ใครอยากได้อะไรอย่างอื่นก็ไปกดหาเอานะครับ แบบฟันหัวแตกเลย ถามไปเลย เป็นผมมันจะถามเลย <coughs> ผลิตที่โรงงานอะไร ทำไมพี่หนุ่มไม่ถามวะ เป็นผมจะถามว่า กาแฟของคุณเนี่ย ที่แพงแสนแพงเนี่ย ผลิตที่โรงงานอะไร คุณต้องพูดได้สิ อ่า ผลิตทั้งหมดกี่กล่อง เออ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ เนี่ย พอจะบอกไม่รู้อีกก็ ถ้าถ้าบอกไม่รู้อีกนี่ก็คือซัดเลย ถ้าไม่เราไม่รู้ผมปิดรายการเลยนะ เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรู้แล้วต้นทุน ปริมาณ โรงงาน มันต้องมันต้องมันต้องเล่นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปที่โรงงานนั้นมันจะง่าย ว่าคุณผลิต เป็นวงเงินพันล้านจริงเหรอ มันต้องแบบนี้ ไปเล่นวลี กันไปวลีกันมามันไม่ได้หรอก มันก็จะพูดเป็นน้ำท่วมทุ่ง จะเยียวยาอยากก็จะเยียวยารู้สึกตกใจก็เพิ่งรู้ว่าเสียหายกันขนาดนี้รู้สึกเสียใจรู้สึกตกใจจะเยียวยาขอโทษ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลัง เกิดอะไรขึ้นกำลังถูกใครทำอยู่เฮ้อ ไม่รู้อีกเหรอ ไม่รู้จริงๆเหรอ ทุกคนไปกดตะกร้าให้หน่อยเร็วเหลือสิบสองชุด กันแดดเหลือสิบสองชุดไป กดให้ชื่นใจหน่อยเอะก็ไม่รู้ ไม่รู้โลกสวย แล้วก็ผมไม่เข้าใจคำถาม พี่หนุ่มหมายถึงอะไรนะ เออ ผมเป็นคนไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอู้เป็นคนดีอ่ะเออดี ดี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  ดีหาที่เปรียบไม่ได้ สรุป เงี่ยหูฟังจนแบตหมด <coughs> ไม่ได้เรื่อง ตำรวจแล้ว เร็วเข้า ตำรวจเท่านั้น ตำรวจเท่านั้น กฎหมายเท่านั้น อย่าเรียกว่าตอบคำถามเขาไม่ได้ตอบคำถามเลย เขาไม่ได้ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ถามคำถามแบบตรงไปตรงมา เขาไม่ได้ถามตอบผมว่าคนถามอะไม่ตรงคำตอบ ไปถามคำถามผิดจากคำตอบ ดูมารยา ดูเก่งเกินมนุษย์ไปละ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจากการดูเกือบสามชั่วโมง ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยกับคนคนนี้ เหลือสิบเอ็ดชุดกันแดดไปกดเร็ว เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะอะไรเนี่ย มีช่อง TikTok สองช่องตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่มีคนในไลฟ์เป็นบอสสรุปเป็น ไม่มีผมมีช่องนี้ช่องเดียว ไม่มีบอสไม่มี ผมมีช่องนี้ช่องเดียว รีบไปด่ามันด้วย ไปช่วยกันกดตะกร้าหน่อย ผมมีช่องนี้ช่องเดียวอย่าไปสนใจช่องอื่น ใครทำปลอมเดี๋ยวเถอะ น้ำหอมก็ได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยผมไม่ใส่พาราเบนสารกันบูดแอลแอลกอฮอล์และน้ำหอมกันแดดไม่ต้องไปใส่อะไรมันหรอก นะฮะขอกันแดดเนียบๆขอเป็นเซรั่มไม่อุดตันพอไม่ต้องใส่พาราเบนแต่ผมใส่โบท็อกซ์แล้วก็ใส่ บี สาม เข้าไป ไปเร็วไปกดเหลือสิบเอ็ดชุดราคานี้ ไปกด ใครรัก ความ อะไรนะความปลอดภัยของสินค้าและความยุติธรรมไปกดกันแดดสองร้อยได้สองหลอดบลึมทึม อะไรเนี่ย ไร้สาระ เอาเหรอมีคนเอาไลฟ์ของบอส เหรอทำไมทำอย่างนั้นล่ะ กู๊ดเวย์ครับกดแล้วนะขอบคุณนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า เคสนี้เนี่ย ต้องให้ ต้องให้กฎหมายละ สื่อมวลชนแล้วก็ สังคมเนี่ยคงต้อนมาถึง ปลายทางแล้วล่ะ มาถึงปลายทางแล้วเพราะว่าเขาปิดประตูคุยต่อให้เขาไปปรากฏตัวที่ไหนอีกอย่างเงี้ยได้ข่าวเดี๋ยวเขาจะไป Standard ไปนู่นไปนี่ เขาก็คุยเหมือนเดิมอะครับ เขาก็คุยเหมือนเดิมทรงเดิม ทุกคนคุยเหมือนกันก็คือไม่รู้ว่ามันเดือดร้อนกันถึงขนาดนี้ถามจริงไม่รู้จริงหรอ น่าจะรู้นะมีประสบการณ์มาเยอะมากนะเปลี่ยนบริษัททำงานมาก็เยอะแล้ว อยู่กับคนเป็นแสนคน ชีวิต เดินบนกลีบกุหลาบตลอดเลยเหรอไม่รู้จริงหรอ น้ำหอมกลิ่นไหนดีกู๊ดเวย์ กับกริซซี่ไปซื้อเลย ไม่รู้ จะเป็นบ้าตาย อ่ะจบ ไปกดกันแดดคนละสองหลอดป่ะ สองหลอดสองร้อยหลอดละร้อยป่ะอันเนี้ยรู้ได้ ไปกดกันก่อน เหลือแปดชุด